มีการชี้แจงออกมาจากกกต.สองเรื่องสำคัญนะครับ เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ Fake News หรือว่าข่าวปลอมนั่นเองนะครับ กกต.บอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการแชร์กันใน Twitter รีทวีตกันไปเยอะนะครับ ว่ากกต.เตรียมที่จะแจกใบแดงให้กับสสนะครับ หรือว่าว่าที่สสของก้าวไกลถึง สิบ คน ก็บอกว่าเรื่องนี้ยังไม่เป็นความจริงเลยนะครับ อีกหนึ่งเรื่องสำคัญเหมือนกันก็คือการนับคะแนนใหม่นะครับ ในหน่วยเลือกตั้ง สี่สิบเจ็ด หน่วยเลือกตั้งด้วยกันนะครับ เนื่องจากว่าไปดูดูแล้วเนี่ยคะแนนไม่ตรงกันกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์นั่นเอง ก็จะมีการนับคะแนนใหม่คาดว่าจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ครับ มีการเปิดเผยจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ระบุว่าที่ประชุมกกต.เมื่อวานนี้ มีมติสั่งให้มีการนับคะแนนสสแบบบัญชีรายชื่อใหม่ สามสิบเอ็ด หน่วยเลือกตั้ง แล้วก็นับคะแนนสสแบบแบ่งเขต ใหม่ สิบหก หน่วยเลือกตั้งด้วยกันนะครับ จากการลงคะแนนการเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ย เก้าหมื่นห้าพัน หน่วย หลังพบว่ามีปัญหาครับ ก็คือบัตรออกเสียงเลือกตั้ง แล้วก็จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย จริงๆในส่วนนี้ตรงกัน แต่ที่เป็นปัญหาก็คือว่าผลคะแนนที่ออกมาไม่ตรงกับจำนวนดังกล่าว แล้วกกต.ก็เห็นว่าอาจมีผลต่อจำนวนคะแนนเสียงที่แต่ละพรรคการเมืองได้รับ แล้วก็มีผลต่อลำดับของผู้ที่ได้รับตำแหน่งแต่งตั้งจากจากการเลือกตั้งนั่นเองนะครับ โดยตามแผนของสำนักงานกกต.เนี่ยต้องการให้มีการนับคะแนนใหม่ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ เนื่องจากเมื่อได้คะแนนแล้วนะครับ ก็จะต้องนำมาคิดคำนวณสส ใหม่นะครับ เพื่อให้ทันกับแผนงานที่กกต.ตั้งใจว่าจะมีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งภายในเดือนนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ยังไม่มีการเปิดเผยว่า สี่สิบเจ็ด หน่วยเลือกตั้งที่ให้มีการนับคะแนนใหม่นั้น เป็นหน่วยเลือกตั้งใดบ้าง หรือว่าอยู่ในจังหวัดไหน ขณะนี้อยู่ระหว่างที่สำนักงานกกต.กำลังทำคำสั่งเพื่อเสนอให้ประธานกกต.ลงนาม แล้วก็จะแจ้งให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ยทราบกันต่อไปครับ
ค่ะขณะเดียวกันทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งยังได้เผยแพร่ข่าวชี้แจงจากกรณีที่มีคนไปโพสต์ข้อมูลใน Twitter แล้วก็ Facebook นะคะระบุถึงข้อมูลบอกว่าสสก้าวไกลจะโดนใบแดงอีกเกือบสิบคนเพราะว่าไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็มีการนำไปโพสต์เผยแพร่ตามสื่อช่องทางต่างๆในเรื่องนี้กกต.ก็ย้ำว่าข้อความดังกล่าวเป็นข้อความเท็จค่ะกกต.หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในสำนักงานกกต.หรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องไม่เคยให้ข้อมูลหรือว่าเผยแพร่ข่าวสารแจ้งข่าวแบบนี้ไปยังสื่อมวลชนหรือว่าช่องทางการสื่อสารใดๆนะคะว่าสสพรรคก้าวไกลจะถูกจำกัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งหรือว่าถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเลือกตั้งและพรรคการเมืองหรือว่าจะเป็นผู้ได้รับใบแดงจำนวนสิบคนกกต.เน้นย้ำค่ะให้ประชาชนนั้นอย่าหลงเชื่อแล้วก็เตือนด้วยใครที่แชร์ข่าวดังกล่าวหรือว่าจะเป็นวิธีการกดไลค์กดแชร์รีทวีตรีโพสต์ทาง YouTube ช่องทาง TikTok รวมถึงการส่งต่อทางไลน์ไปทางกลุ่มต่างๆนะคะช่องทางสื่อสารอื่นใดก็ตามจะมีความผิดตามพรบการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบสี่ จำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ทั้งนี้สำนักงานกกต.ยังออกเอกสารครับชี้แจงกรณีผู้ที่โพสต์ใน Twitter กล่าวหาว่ากกต.ชุดนี้นะครับคือระบุถึงกรณีคดีอาญาอันเนื่องมาจากการยุบพรรคอนาคตใหม่ที่ผ่านมา สาม ปีกลับเงียบสนิทกกต.ชุดนี้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเพราะความผิดที่นำไปสู่การยุบพรรคอนาคตใหม่พ่วงมาด้วยความผิดอาญาตามพรบพรรคการเมืองสำหรับข้อความนี้เนี่ยกกต.เขาก็ย้ำนะครับว่ามันเป็นข้อความเท็จนะกล่าวคือเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้ยุบพรรคอนาคตใหม่แล้วกกต.ก็มีมติให้ดำเนินคดีอาญากับผู้ดำรงตำแหน่งในพรรค สิบหก คนโดยแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสน.มักกะสันก็ทางสน.เองก็รับคำร้องทุกข์เป็นคดีอาญาคาดว่าพนักงานสอบสวนสามารถสอบสวนให้เสร็จสิ้นได้ภายในระยะเวลาอันใกล้นี้ครับเนี่ยก็เป็นข้อชี้แจงต่างๆจากฟากฝั่งของกกต.นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ